ลดน้อยลงค่ะ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งปกคลุมที่บริเวณจังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย และกำแพงเพชรนะคะ โดยหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนตัวไปที่ประเทศพม่าในช่วงบ่ายวันนี้ แล้วก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงอีกค่ะ ส่งผลให้สภาพอากาศในวันนี้นะคะ บริเวณภาคเหนือมีฝน70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ที่บริเวณแม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ อุณหภูมิวัดได้ 23-30 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักที่บริเวณชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิวัดได้ 23-32 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางนะคะมีฝน70%ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ที่ 24-31 องศาเซลเซียส จะมีฝนตกหนักบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะจะมีฝน60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักที่บริเวณปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง และจันทบุรีค่ะ อุณหภูมิวัดได้ 23-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่น 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้นั้นมีฝน40%-60%ของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักที่บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิวัดได้ 23-33 องศาเซลเซียสนะคะ
เหนื่อยแล้ว
สำหรับทะเลทั้งอ่าวไทยและก็อันดา